สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูแดงอีกแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะหนูแดงนำรถนะคะ Nextgen Wildtrak 4x4 นะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถที่ทุกคนกำลังตามหาเลยนะคะ มาแต่งหล่อๆให้ดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันทีละจุดเลยนะคะ ว่าแต่งอะไรกันบ้างมาดูกันเลย นี่ค่ะ เริ่มที่ตัวกระจังหน้าก่อนเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นทรงแรปเตอร์นั่นเองค่ะพร้อมไฟสิวสีส้ม 3 จุดแบบนี้เลยค่ะ ตัวอักษร FORD นะคะ เป็นโทนสีดำนะคะ สีเดียวกับกระจังเลย นูนๆออกมาแบบนี้ทำให้ด้านหน้าตัวรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของไฟค่ะ เป็นไฟเดิมๆเลยนะคะ เป็นไฟทรง C-clamp นั่นเองค่ะ ครอบไฟหน้าไปให้แบบนี้เลยนะคะทำให้ดวงตาของรถคันนี้ดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของกันชนด้านหน้าค่ะ อันนี้นะคะ เป็นชุดแต่งแบบใหม่เลยนะคะ มาแบบสดๆร้อนๆนะคะ ก็ติดตั้งให้เลยนะคะ กันชนตัวนี้นะคะ เขาเรียกกันว่าชุดวายนั่นเองค่ะหล่อๆแบบนี้เลย ยิ่งใส่กับกระจังหน้าแรปเตอร์นะคะ เรียกได้ว่าหล่อไม่มีใครเกินเลยนะคะ นี่ค่ะ ในชุดของกระจังหน้านะคะ ก็จะได้เป็นตัวกระจังหน้าสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัดเข้ากับสีดำนะคะ ครอบไฟตัดหมอกไปเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าขับไปที่ไหนนะคะ ทุกคนต้องจำได้แน่ๆค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อนะคะ ก็มาพร้อมกับชุดวายด้านหน้าเลยค่ะ เรียบๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็รถคันนี้นะคะเขายก 2 นิ้วนั่นเองค่ะ ใช้ก้อนหนุนนะคะรองหัวโช้คขนาด 2 นิ้วค่ะ แล้วก็แม็กของรถคันนี้ค่ะ เป็นแม็ก Hot Tail นะคะ Offset -14 ค่ะ สเปคยางอยู่ที่ 33/12.5 R 22 นะคะ เรียกได้ว่าเป็นแม็กแล้วก็เป็นยางนะคะ ที่หล่อแล้วก็เข้ากันสุดๆไปเลยนะคะ มาค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านบนกันบ้าง นี่ค่ะ ครอบแก้มนะคะ ตัวอักษรอะคริลิก bi-turbo นะคะ เพราะว่ารถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องโบคู่นั่นเองค่ะ กระจกนะคะก็ดีไซน์แบบใหม่เลยนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะก็เป็นกระจกนะคะ คนละสีกับตัวรถเลยสีเทากาไฟมีเป็นสเต็ปไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ตรงนี้แล้วก็มีเป็นกล้องนะคะ แฝงอยู่กับตัวกระจกคันนี้เลยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้นะคะ เป็นกล้อง 360 องศานั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ก็clean แบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้ติดตั้งสติกเกอร์อะไรเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าก็ยังดูหล่อเท่มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ บันไดข้างก็เป็นบันไดข้างเดิมๆเลย ไม่ได้เปลี่ยนหรือว่าอัปเกรดอะไรเลยนะคะ ดีไซน์นะคะ ใหญ่ขึ้นนะคะ แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็พื้นผิวมีความขรุขระนะคะลดอุบัติเหตุ แล้วก็ยังสามารถทำความสะอาดง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ นี่ค่ะ ที่จับนะคะก็เป็นคนละสีกับตัวรถสีดำแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูแดงจะพาไปดูภายในนะคะ ตัวรถของ Wildtrak 4x4 คันนี้กันเลยค่ะ มาดูกันเลย นี่ค่ะ เบาะนะคะก็เป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายสีส้มแบบนี้เลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak ค่ะ แล้วก็ตัวสตาร์ทนะคะก็เป็นปุ่ม Push Start นั่นเองค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยนะคะ แบบ multifunction หุ้มหนังเดินด้ายสีส้มแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านขวาปุ่มด้านขวาด้านบนของเราค่ะ เป็นการควบคุมหน้าจอขนาด 10 นิ้วของเราตรงนี้นั่นเองค่ะ มีปุ่มรับสายปุ่มสั่งงานด้วยเสียงด้วยนะคะ แล้วก็ทางด้านซ้ายของพวงมาลัยค่ะ เป็นระบบนะคะ cruise control นะคะนี่ค่ะ ควบคุมการขับขี่นะคะ เรียกได้ว่าทำมาดีมากๆเลยค่ะ หน้าจอกลางของเรานะคะ ขนาด 12 นิ้วนั่นเองค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็มีแอปพลิเคชัน Ford Pass ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ด้านล่างค่ะ ดีไซน์นะคะที่ปรับแอร์นะคะ แบบใหม่เลยนี่ค่ะ สวยหรูมากๆเลย แล้วก็มีระบบนะคะ Wireless Charge ให้ด้วยนะคะ เป็น Wireless Charge นะคะ แล้วก็มีเป็น Type C Type A ให้ด้วยนะคะ เบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มีหมวดนะคะ นี่ อันนี้เป็นหมวดนะคะ Off Road นั่นเองนะคะ เพียงกดนะคะ ตรงนี้กล้องนะคะก็จะขึ้นโหมด Off Road นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นการปรับเปลี่ยนนะคะ โหมดขับ 4 ขับ 2 4 Low 4 High นั่นเองค่ะ เป็นไงคะสำหรับภายในรถคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าหรูดูแพงมากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างค่ะ ด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายของเราก็เป็นไฟท้ายเดิมๆเลย ไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะคะ แต่ก็มีเป็นระบบนะคะ Blind Spot ให้ด้วยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ คือถ้ามีรถนะคะ เข้ามาอยู่ในระยะองศาของ เซ็นเซอร์นะคะ เขาก็จะทำการแจ้งเตือนนะคะ ไปยันด้านหน้าของตัวรถนะคะ ตรงกระจกมองข้างก็จะมีเป็นแสงนะคะกระพริบสีส้มแล้วก็มีเป็นเสียงนะคะ แจ้งเตือนเพื่อบอกให้เราว่าตอนนี้นะคะ มีรถกำลังมาอยู่ใกล้ๆนะคะ เรียกได้ว่าทำมาดีสุดๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายค่ะ ตัวอักษรอะคริลิก Wildtrak นั่นเองค่ะ โลโก้ฟอร์ดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกล้องมองหลังค่ะ ดีไซน์ที่จับแบบใหม่พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ เป็นไงคะ ถูกใจไหมคะสำหรับพี่ๆที่รอ Wildtrak 4x4 อยู่มาค่ะ เดี๋ยวแดงพาไปดูรอบๆตัวรถอีกสักทีหนึ่งไปดูกันเลย สำหรับนะคะพี่ๆคนไหนที่สนใจ Wildtrak 4x4 อยู่นะคะ ต้องจองแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ รถกำลังทยอยเข้ามาแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะรับรถได้เลยเนาะเพราะว่ารถคันนี้นะคะ พี่เขาจองตั้งแต่งานมอเตอร์โชว์นะคะ ก็เพิ่งได้รถตอนนี้เลยค่ะ อย่ารอช้านะคะ ถ้าอยากรอก่อนใครนะคะ รีบจองกันเลยนะคะ ทักมาสอบถามโปรโมชั่นได้เลยนะคะ ที่เพจฟอร์ดแต่งโปรแรง by หนูแดงพระนครนะคะ หรือว่าโทรที่เบอร์ 061 523 9524 ค่ะ หนูแดงก็ฝากพี่ๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย